โอเคครับวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับผมเกมเมอร์ทีวีเช่นเคยนะครับ แก้ตัวนะครับ ฝึกฝีมือ อี พี สิบสอง อีกสักรอบนึง คือรอบที่แล้วเนี่ย ก็แนะนำให้ไปดูคลิปประมาณสองคลิปก่อนนะครับ บอกว่าทำไม อี พี สิบสอง ถึงไม่ลงนะครับ ฝึกฝีมือนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแก้ตัวลง อี พี สิบสอง ต่อเลยนะครับ น่าจะเป็นในจัดดับ สี่วีสี่ นะครับ แล้วก็น่าจะไม่นานมากนะครับ เพราะรอบที่แล้วเนี่ยอาจจะเกินสิบสามนาทีนะครับ มันก็เลยนั่นนะครับ เพื่อความไม่ตึงมากนะครับ ผมจะเอา สี่วีสี่ ธรรมดานะครับ รอบนี้ ผมขออนุญาตลดเสียงไปปรับเสียงเกมก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้นะครับก็จะเอาเป็น สี่วีสี่ เกาะสวรรค์แบบใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็มาในร่างหัวฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ตีลังกา เอาตีลังกาแล้วก็ไปกันได้เลยนะครับ ก็อาจจะมีเสียงสอดแทรกบ้างนะครับ แต่ว่า อี พี สิบสอง นี่มันคนลงไปสองคลิปแล้วนะ คลิปที่เรานี่มันประมาณหนึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตปิดเสียงเพื่อนนะครับ
ทำไมหนูยังไม่ได้
ขออนุญาตปิดเสียงเพื่อนนะครับ มันรบกวน ทุกคน อุ้ยเจ็บนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ฝึกเลยนะครับ ก็อาจจะฝีมือลดลงกันไป อาจจะทุกคน เย้ ผมตกทุกคน ไม่อยู่ดีๆตกเฉยเลยทุกคน เออหน่อยนะครับวันนี้ มันจนอ้อมหลังเราไปได้แล้วนะโอ้ยเจ็บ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 นะ อุ๊ยเจ็บนะทุกคนเจ็บนะ เอา เพื่อนล้มกันจนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ปวดตัวสุดท้ายก็ตายจนได้นะครับ อ้อมอ้อมอ้อมโอ้โหแล้วมันชุบกันแล้ว โอ้ยตัวหลังทุกคนเอ้ย โอ้จัดสี่เลยเหรอ โหดเกิน ก็ไม่ได้ลากหัวเท่าไหร่นะครับ ฝีมือก็อาจจะถดถอยลงไปนะครับ เสิร์ฟอีกก็นี่แหละ กระโดดลงมา มีคูดาว จริง จริงดิ โอ้โหตัวหลัง โคตรเกลียดเลยไอ้พวกที่มันมาแจมเนี่ย โอ้โห คือวงที่หลังเรามาแล้วอ่ะ โอ้โหเพื่อนนี่ก็กากซื้อ ทำไมเพื่อน นี่แหละครับข้อเสียของการเล่น สี่ วี สี่ ธรรมดาครับ เจอเพื่อนกากยังไงล่ะ โดดนะ ขอบคุณครับ มันต้องขึ้นชาร์จแน่นอนทุกคนเชื่อผม เตรียมลูกซองได้เลยทุกคน นั่นไงนั่นไง เฮ้ยทุกคนผมกดไม่ติด เอ้ยเพื่อน โอ้เพื่อนนี่ก็กากเกิน ก็เพื่อนกากเกิน โอ้โห โอ้เพื่อน เพื่อนจะกากไปไหนกันล่ะครับนี่ เออแต่ทีมมันก็กากอยู่นะครับ นี่แน่ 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 จบละทุกคน อยากรู้มันมีกระทะด้วยเหรอทำไมผมยิงไม่โดนเลย จบเลยทุกคน เป็นการต่อสู้ที่แทบไม่ต้องคิดเลยนะครับว่า จะแพ้หรือว่าจะชนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแอปมาอาจจะ เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนผมมาด้วยเหรอ มานี่เลยเพื่อน อัดคลิปคลิปอยู่จ้า
โย่แรงดิเอาแรงดิ
นี้ โอ้โหเลย อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ เขาบอกอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ ผิดอ่าง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบตัวลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บายบายนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงเธอ